สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้วินาจะมาสาธิตนะคะว่าวิธีการ จัดเอกสารส่งทางไปรษณีย์เนี่ยนะคะ แบบไหนที่จะทำให้เอกสารไม่ยับเรื่องนี้ความจำเป็นมากๆนะคะ จะต้องมีกระดาษแข็ง นะคะแล้วก็จะต้องมีซองพลาสติกค่ะกันเวลาโดนน้ำเนื่องจากว่าซองที่เราใช้ในการส่งเนี่ยนะคะมันจะเป็นซองกระดาษ ดังนั้นเราจะต้องมีพลาสติกไว้ เพราะนั้นนี่คือใบประกาศนะคะที่จะส่งมอบให้กับ ผู้ที่ได้รับการอบรม ดังนั้นเราก็ควรที่จะ รักษาไว้ ให้เขาอย่างดีในระหว่างทางนั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะต้องรีบส่ง เอกสารไปใช่ไหมคะ เอาค่ะ แล้วก็เอากระดาษแข็งใส่เข้าไป นะคะ แล้วก็เอา เอกสารสำคัญอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราไม่ต้องการให้ยับเวลาส่งทางไปรษณีย์นะคะ สอดตามเข้าไปอีกทีหนึ่ง ค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นว่า กระดาษจะไม่ยับใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่โดนน้ำด้วยแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะ เอามาสอดเข้าในซอง เอกสารทีหลัง แบบนี้ค่ะ ปิดแบบนี้นะคะ แล้วค่อยปิดซอง แล้วค่อย จับหน้าซองให้เรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ ก็จะทำให้เอกสารที่เราต้องการที่จะส่งให้ผู้รับนะคะ ยังสะอาดเรียบร้อย และที่สำคัญคือไม่ยับและไม่เปียกน้ำ ขอบคุณค่ะ